นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมในพิธีมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลนครสวรรค์ตก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนได้เกิดอัคคีภัยที่บ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านของนางสาวประเพียรติยาวอายุ สี่สิบสอง ปีมีอาชีพรับจ้างเพลิงได้ลุกไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหลังซึ่งในบ้านหลังดังกล่าวมีผู้อยู่อาศัยในครัวเรือนทั้งสิ้น สี่ คน เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกได้ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือ ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์จึงได้ดำเนินการจัดซื้อสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นตามหลักเกณฑ์ในการพัฒนาการจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆจากเงินสำรองจ่ายของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งในการนี้ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยเบื้องต้น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมอบเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถุงยังชีพ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมอบถุงยังชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลนครสวรรค์ตกมอบเงินช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัยจำนวน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทพร้อมถุงยังชีพ และมูลนิธิปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์มอบเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทพร้อมถุงยังชีพ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้เข้าดูความเสียหายที่บ้านหลังดังกล่าวพร้อมกับพูดคุยให้กำลังใจกับผู้ประสบอัคคีภัย
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน